มอบหมายให้มาแทน
ที่ห้องประชุมประทุมเทพภักดีหนึ่ง สำนักงานเทศบาลเมืองวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี กรมการแพทย์ ร่วมกับเทศบาลเมืองวารินชำราบ และภาคีเครือข่าย ได้จัดงานรอบรู้มะเร็งกับ ยู บี ซี เอช เมษายน เดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งช่องปาก โดยมีดอกเตอร์ชลิยาวามลุน รองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี ร่วมด้วยนางพฤกษาตั้งกิจวณิชกุล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองวารินชำราบ บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ร่วมในการเสวนาในหัวข้อ มะเร็งช่องปากรู้ทันป้องกันได้ และการออกหน่วยบริการสุขภาพเพื่อประชาชนฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สำหรับกิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในโครงการประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านโรคมะเร็ง รอบรู้มะเร็งกับ ยู บี ซี เอช ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในเดือนเมษายนนับเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งช่องปาก จึงได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ ผ่านเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ให้สามารถตรวจคัดกรองรอยโรคในช่องปากได้ด้วยตนเอง แนะนำและเป็นที่ปรึกษาให้ประชาชนในชุมชน สามารถตรวจรอยโรคในช่องปากได้ด้วยตนเอง มะเร็งช่องปากเป็นมะเร็งที่มีปัจจัยเสี่ยงมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต สามารถเกิดขึ้นได้หลายตำแหน่งในช่องปาก อาทิ ลิ้น กระพุ้งแก้ม ริมฝีปาก เหงือก เพดานปาก พื้นใต้ลิ้น และต่อมทอนซิล เป็นมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับที่ หก ของโรคมะเร็งในผู้ชายไทยในแต่ละปีพบผู้ป่วยมะเร็งช่องปากรายใหม่เฉลี่ย สามพันแปดร้อยสี่สิบ คนต่อปี หรือวันละ สิบเอ็ด คน อาการของโรคมะเร็งช่องปากมีได้หลายอาการขึ้นกับตำแหน่งที่เป็น เนื่องจากช่องปากเป็นตำแหน่งที่สามารถมองเห็นได้ง่าย ประชาชนสามารถตรวจหารอยโรคแผล หรือก้อนในช่องปากด้วยตนเอง ตรวจพบรอยโรคได้ตั้งแต่ระยะก่อนมะเร็ง หรือมะเร็งระยะเริ่มต้นจะทำให้รักษาได้ทันท่วงที กำจัดโรคได้เร็ว และลดอัตราการเกิดความพิการ และอัตราการเสียชีวิตได้ ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข มะเร็งครบวงจร
เรา พาหมอพยาบาลมาพบประชาชนนะคะ ซึ่งเป็นเดือนที่ดีมากเลย เป็นเดือนที่มีการรณรงค์มะเร็งช่องปาก แล้วเราได้มีโอกาสในการที่จะ มาตรวจช่องปากให้กับประชาชนของเรานะคะ ซึ่งพบว่ามะเร็งช่องปากนี้พบมากเป็นอันดับหกในมะเร็งในเพศชาย ซึ่งพบอุบัติการเกิดประมาณ สามพ พันแปดร้อย คน นะคะ แต่ถ้าเทียบเป็นจำนวนวันก็ประมาณ สิบเอ็ด คนต่อวัน ซึ่งพบเป็นจำนวนมากเลย มะเร็งช่องปากนี้น่าสนใจ เพราะว่าอยู่ที่คุณหมอก็ตรวจได้ง่าย แล้วก็สามารถเข้ามาเดินมาหาได้ด้วย ฉะนั้นเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะจัดการได้อย่างรวดเร็ว ตรวจค้นหาในระยะเริ่มแรก แล้วก็จะรักษาได้อย่างรวดเร็วด้วย